สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชย ยอหญิง ฎอชฎา ตอบันตัก ธอนำมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง หนอหนู <laughs> บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ขอบคุณครับ